สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคย ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆนะครับไป รับทราบเรื่องหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มีกระแสในส่วนของเขมรนะครับพยายามที่จะเคลมอักษรไทยนะครับทั้งหมด 44 ตัวเนี่ยมันพยายามที่จะกล่าวอ้างว่าอักษรไทยนั้นเนี่ยมีการพัฒนามาจากอักษรของเขมรนะครับผมกล้าฟันธงเรื่องนี้นะครับว่าไม่ใช่เรื่องจริงครับเพราะว่าอักษรไทยมีการพัฒนามาก่อนแล้ว ก่อนที่จะมีภาษาเขมรหรือว่าอักษรเขมรด้วยซ้ำไปเดี๋ยวเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมจะขุดทั้งหลักฐานแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับทราบกันในคลิปนี้ครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆเรื่องราวนี้นะครับพอดีว่าไปดูข้อมูลในเพจต่างๆเขามีการนำเสนอเรื่องนี้ครับนั่นก็คือเรื่องของพระสงฆ์ที่สร้างตัวอักษรเขมรนะครับทีเนี้ยผมพออ่านแล้วโอเคเข้าใจได้ว่าอักษรเขมรเนี่ยมันมีที่ไปที่มาไงหมายถึงว่าอักษรเขมรในปัจจุบันนะไม่เกี่ยวกับอักษรเขมรโบราณหรือว่าที่ไปที่มาของอักษรเขมรต่างๆนะครับอันเนี้ยต้องแยกกันให้ดีนะครับว่าเขมรโบราณกับเขมรปัจจุบันคนละเรื่องนะครับมันจะไม่เหมือนกันทีนี้ข้อมูลนะครับที่ผมอยากจะเปิดเผยให้กับทุกๆคนได้รับทราบนั่นก็คือว่าที่ไปที่มาของอักษรเขมรต้องนับว่าเป็นเขมรโบราณก่อนนะครับซึ่งอักษรเขมรโบราณเนี่ยถูกพัฒนามาจากอักษรปลวะนะครับแล้วก็อักษรปลวะเนี่ยจะเป็นต้นทุนของอักษรหลายๆรูปแบบที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ในแต่ละสถานที่นะครับซึ่งเป็นอักษรที่ใช้กันในแถบอินเดียตอนใต้นะครับอักษรปัลลวะเนี่ยแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 5-6 แล้วก็มีรากฐานมาจากอักษรทมิฬแล้วก็อักษรของพราหมณ์อีกทีหนึ่งพูดง่ายๆว่าอินเดียนะครับเป็นต้นกำเนิดของอักษรปัลลวะนั่นเองนะครับซึ่งมันมีการพัฒนามาจากอักษรของทมิฬแล้วก็พราหมณ์ฮินดูอีกทีหนึ่งทีเนี้ยตรงนี้เพื่อนๆครับฟังผมให้เข้าใจก่อนนะฟังผมให้จบนะครับว่าอย่าลืมว่าชาวทมิฬเป็นผู้สร้างนครวัดชาวทมิฬเป็นผู้สร้างปราสาทหินทั้งหมดในแถบนี้เห็นไหมฮะมันผูกโยงกันแล้วว่านั่นหมายความว่าอักษรต่างๆที่มันมีอยู่บนกำแพงอยู่บนหลักศิลาจารึกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคืออักษรของชาวทมิฬนั่นเองแล้วทีเนี้ยอักษรปลวะเนี่ยมันก็ได้มีการถูกพัฒนาโดยคนท้องถิ่นคนพื้นถิ่นในบริเวณนี้เพื่อที่จะพัฒนาไปเป็นตัวหนังสือของตัวเองต่อไป นะฮะโดยเอาอักษรของชาวทมิฬหรือว่าชาวอินเดียตอนใต้นี่แหละมาเป็นตัวประกอบหรือว่ามาเป็นตัวพัฒนาให้มีการสื่อสารในยุคสมัยนั้นนะครับทีนี้มาดูต้นจุดกำเนิดแล้วก็การวิวัฒนาการของตัวอักษรนะครับอิทธิพลมาจากอินเดียอักษรเขมรได้รับอิทธิพลอย่างมากมาจากอารยธรรมอินเดียที่เข้ามาพร้อมกับการเผยแผ่ศาสนาพราหมณ์แล้วก็พุทธศาสนาในช่วงศตวรรษที่ 4 ถึง 8 โดยเฉพาะอย่างยิ่งอักษรปลวะแล้วก็คุปตะนะฮะอันนี้เข้าใจเนาะทีนี้จารึกที่เก่าที่สุดนะครับจารึกภาษาเขมรที่เก่าที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมีอายุถึงคริสต์ศักราช 611 พบที่อำเภอออกกอโบเรยจังหวัดตาแก้วทางใต้ของกรุงพนมเปญนะครับอันนี้หมายถึงว่าเขาค้นพบของเขาเองนะคืออักษรเขมรที่มีการพัฒนาแล้วไม่ใช่เขมรปัจจุบันนะอักษรเขมรที่ได้มีการพัฒนาเป็นอักษรเขมรโบราณเนี่ยได้ถูกค้นพบที่เก่าที่สุดก็คือคริสตศักราช 611 นั่นเองมีการพัฒนาเฉพาะตัวอย่างไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอักษรเขมรได้มีการดัดแปลงแล้วก็พัฒนาให้เข้ากับบริบทของทางสังคมแล้วก็ภาษาของเขมรเองก็คือพระเขมรเนี่ยเขาจะมีภาษาพูดของเขาอยู่แล้วโดยปกตินะครับก็คือคนในท้องถิ่นคนป่าคนอะไรในสมัยก่อนนี่แหละแล้วเขาก็เลยค่อยๆพัฒนาตัวอักษรขึ้นมาจนกลายเป็นอักษรเฉพาะของอาณาจักรต่างๆในภูมิภาคนี้รวมถึงขอมโบราณเห็นไหมรวมถึงขอมโบราณเพราะฉะนั้นอาณาจักรขอมโบราณคืออาณาจักรฟูนันในสมัยนั้นเนี่ยก็มีการพัฒนาตัวอักษรเนี่ยมาจากปลวะเช่นเดียวกันนะครับทีนี้อักษรเขมรในปัจจุบันเนี่ยในปัจจุบันนะครับอักษรเขมรที่ใช้ในปัจจุบันมี2รูปแบบหลักๆก็คือรูปแบบของอักษรมูลอักษรมูลก็คือเป็นอักษรตัวกลมนะครับใช้สำหรับการเขียนหนังสือทางศาสนาเช่นพระคัมภีร์หรือว่าพระไตรปิฎกนั่นเอง ส่วนอักษรเฉลียงซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงในรูปที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอักษรเสรียงเนี่ยใช้ในการพิมพ์แล้วก็ใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันนะทีนี้ผมก็เลยถาม Google นะครับผมใช้ Google AI Gemini เนี่ยเป็นผู้หาข้อมูลนี้นะครับเขาก็ขมวดมาให้เมื่อสักครู่นี้ที่ฟังไปก็ได้มาจาก Gemini แล้วนี้ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วรูปสมเด็จพระสุคนธาธิบดีล่ะคนนี้คือใครไม่ใช่คนที่สร้างอักษรเขมรงั้นเหรอนะครับผมก็เลยถามแบบนี้ปรากฏว่าทาง Gemini เนี่ยเขาบอกว่าถูกต้องแล้วครับสมเด็จพระสุคนธาธิบดีหรือว่าปานปุญญาสีโลเนี่ยเป็นพระภิกษุสำคัญของกัมพูชาหรือว่าของเขมรและได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการประดิษฐ์ตัวอักษรเขมรจากต้นฉบับที่เป็นอักษรขอม เห็นไหมฮะ อันนี้เขาขมวดมาให้นะ Gemini ไม่น่าพลาดเพราะว่า Gemini เนี่ยค้นหาข้อมูลทั่วโลกนะครับ แล้วเอามาสรุปนะเขาบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรเขมรที่ได้รับต้นฉบับมาจากขอม ไทยเราเองก็ประดิษฐ์อักษรมาจากขอมครับ ไม่ได้ประดิษฐ์อักษรมาจากเขมร เพราะฉะนั้นอักษรเขมรที่ใช้ปัจจุบันที่มึงพยายามอ้างที่อยู่ในรูปไวนิลนะครับ ที่มึงกำลังไปปราสาทตาเมือนธมไปปราสาทตาควายเนี่ย นั่นคืออักษรเขมรที่มีอยู่ในปัจจุบัน ได้รับการพัฒนามาจากอักษรขอม อักษรขอมได้มีการพัฒนามาจากอักษรปัลลวะ อักษรปัลลวะได้มีการพัฒนามาจากอักษรทมิฬแล้วก็อักษรพราหมณ์ที่คนทมิฬหรือว่าคนอินเดียตอนใต้เนี่ยได้มาเผยแผ่ศาสนาพุทธเมื่อครั้งสมัยนู้นก่อนมีอาณาจักรฟูนัน ก็คือสมัยที่สร้างเหล่าปราสาทหินทั้งหลายแหล่ที่เราเห็นในปัจจุบันนะทีนี้โดยประวัติของสมเด็จพระสุคนธาธิบดีเนี่ยมีพระนามเดิมว่าปานหรือว่าปาง ประสูติเมื่อปีพุทธศักราช 2370 ที่เมืองพระตะบอง เห็นไหมครับ ปีพุทธศักราช 2370 นั่นหมายความว่ายังไม่มีเขมรในช่วงเวลานั้นปี 2370 เนี่ยปี 2370 เนี่ยตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยซ้ำไป ซึ่งกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก่อนที่จะเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือเป็นกรุงศรีอยุธยา แล้วก่อนกรุงศรีอยุธยาก็คือกรุงสุโขทัย แล้วพ่อขุนรามคำแหงนี่แหละก็อยู่ในยุคของกรุงสุโขทัยนั่นเอง ก็คือในช่วงพ.ศ. 1822 ถึง 1841 ซึ่งท่านได้มีการประดิษฐ์อักษรไทย เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้ว อักษรไทย ในปัจจุบันที่เราใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ มันมีอักษรไทยโบราณก่อนนะ แล้วค่อยมีอักษรไทยในปัจจุบัน ซึ่งอักษรไทยโบราณได้มีการประดิษฐ์ขึ้นก่อนอักษรเขมรด้วยซ้ำไป เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นแล้วเขมรมึงโง่แล้วนะครับ เขมรโง่รอบนี้เนี่ยคือโง่สนิทเลยนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสมเด็จพระสุคนธาธิบดีต่อนะครับว่าท่านได้ไปศึกษาในสยามนะครับ ท่านบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 12 ปี และต่อมาได้เข้ามาศึกษาในกรุงเทพณวัดสระเกต ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสังกัดมหานิกาย แล้วก็ได้ถวายตัวเป็นศิษย์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ด้วย เห็นไหมฮะ เมื่อครั้งยังทรงผนวดท่านได้เล่าเรียนอักษรขอมไทย ชัดเจนไหม อักษรขอมบรรจงแล้วก็บาลีจนสอบได้ปริญญาธรรม แล้วหลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 1398 นักองค์ด้วงซึ่งเป็นกษัตริย์ของเขมรเนี่ยได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานธรรมยุทธนิกายไปยังกัมพูชา แล้วก็พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้มหาปานแล้วก็คณะนั้นเดินทางกลับไปที่กัมพูชาเพื่อตั้งคณะธรรมยุทธ์และท่านก็ได้รับเจริญสมณศักดิ์เรื่อยมาจนถึงชั้นสมเด็จสังฆราช พูดง่ายๆว่าท่านก็ได้เป็นสังฆราชรูปแรกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจของทางเขมร ผู้ที่สร้างอักษรเขมรในปัจจุบันก็คือสมเด็จพระยุคลธาธิราช หรือว่าสมเด็จปานเนี่ยทรงเป็นกวีแล้วก็นักปราชญ์ที่สำคัญ ท่านได้วางรากฐานศึกษาภาษาเขมร โดยการประยุกต์อักษรขอมไทย อักษรขอมบรรจงมาผสมผสาน แก้ไขเพิ่มเติมจนกลายเป็นอักษรเขมรในปัจจุบัน ซึ่งเรียกกันว่าอักษรขอมเสลียง หรือว่าขอมเฉลียงนั่นเองสำหรับการเขียนเนื้อหาโดยทั่วไปยังคงมีอักษรมูล หรือว่าตัวกลมสำหรับงานเขียนในทางศาสนา แล้วก็หัวข้อสำคัญต่างๆ ท่านยังมีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งพระราชบรรณาลัยนะครับ ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นพุทธสถานบัณฑิต อันเป็นสถาบันสำคัญในการศึกษาและรวบรวมวรรณคดีเขมร เพื่อนๆกระจ่างไหมครับ ผมขอทำคลิปนี้เพื่อความกระจ่างของคนไทยแล้วก็คนเขมรทั้งหมดทั้งมวลนะครับ โดยเฉพาะคนเขมรเนี่ยอักษรเขมรนั้นเกิดก่อนอักษรไทยเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากๆนะครับ เป็นเรื่องที่น่าโง่ที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา เพราะว่าจริงๆแล้วอักษรเขมรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันถูกดัดแปลงมาจากอักษรขอมไทย เพราะฉะนั้นอักษรขอมไทยเกิดก่อนครับ ก่อนที่จะมาเป็นอักษรไทยโดยพ่อขุนรามคำแหง แล้วก็จะเป็นอักษรไทยในปัจจุบันซึ่งมีการดัดแปลงมาตั้งแต่รัชสมัยใดอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้มีการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาก่อน จากอักษรขอมไทยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่ไปที่มานั้นมันมาจากจุดเดียวกัน เพียงแค่ว่าพระครูท่านนี้นะครับ สมเด็จท่านนี้เนี่ยไม่ได้มีการพัฒนาอักษรเขมรในปัจจุบันเนี่ยมาจากภาษาไทยเท่านั้นเอง แต่มาจากอักษรขอมไทยโบราณ เพราะฉะนั้นแล้วเขมรต้องตาสว่างได้แล้ว ผมอยากให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สอนชาวเขมรให้เข้าใจว่าอักษรเขมรในปัจจุบันนั้นคืออักษรขอมไทยโบราณ ไม่รู้ว่าเขมรจะรู้เรื่องนี้ไหม แต่ผมดีใจที่ผมสามารถเจอสิ่งนี้สำหรับเพื่อนๆที่ได้มีการนำมานำเสนอในอินเทอร์เน็ตทำให้ผมสามารถค้นคว้าต่อนะครับ โดยการใช้ Gemini AI นั้นสรุปผลออกมาแล้ว เขาก็คงไม่โกหกหรอกในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า AI นั้นเขาพยายามหาข้อมูลทั้งหมดเพื่อขมวดแล้วสรุปมาให้กับเราได้รับรู้รับทราบในเรื่องนี้นะครับ เอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง กับความโง่ของเขมรด้านนี้ผมบอกเลยว่าโง่อย่างสนิทใจแชร์กันออกไปครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว ผมอยากให้เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ดีนะครับ แล้วเพื่อนๆ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะเอามานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ